วันที่ 1 เดือนหยังบันต่อไป กันยาคอยก็ไปลอกไว้แล้ว <laughs> อันเครื่องไม้บวก อันหลังรถพอไงบ่อนอีกพะนะโอ้เครื่องไม้บวกจังได้คอยก็บ่ฮู้คือกัน อันออกจากศรีอริยเมตไตรแล้วบาดนี้ก็ สูง80 ศอกคนเด้อ อายุยืน 80,000 ปี เมื่อสิ้นสุดศาสนาอริยเมตไตรแล้วก็จะมีพุทธเจ้าอีก8 พระองค์ ชื่อว่าลามาพุทโธ นี่องค์หนึ่ง ธรรมราชา ธรรมสามี นาราสีโห นาราธาพุทโธ ธรรมรังสี เทวะเทโว ติโส สุมังคโลปนะองค์สุดท้าย หมายเขาว่าสร้าง ปริเลยกะ ได้ปฏิบัติพุทธเจ้า1 พรรษา เพิ่นอยาก น้ำเย็นก็ได้สันอยากน้ำห้อนก็ได้สัน ออกพรรษาก็เลยปรารถนาโอ้ยอยากเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นก็เลยหู้ในใจก็เลยบอกว่า องค์สุดท้ายพุทธะพนะ ชื่อว่าสุมังคละเด้อพนะ เพิ่นตรัสไว้ อัน ส่วนที่ล่างผ่านพระพุทธเจ้า ก็มีหลวงลุงเทวทัต พอเฒ่าชื่อสุปะพุทธะ นางกินจัต มาวิกา อันนางกอบมาขั้นที่ยา พนะโอ้ย รังควรจนพุทธเจ้าสิ้นอายุไข ก็มีพวกเดรัจฉีอีกหมู่หนึ่งบ่นงป่าเลย หลาย พวกเดรัจฉีก็ได้ เพิ่นก็บ่หวั่นไหวบ่สะทกสะท้าน จนเข้าสู่ สวนไม้หั่ง เพิ่นสวนไม้สาลาก็ลืมละว่า คือเกิดบ่ทันพระพุทธเจ้า โอ้ ให้ปรารถนาเอาเด้ออยากเป็นคนก็ปรารถนาเอา อยากเป็นเทวดาก็ปรารถนาเอา อยากเป็นพรหมโลกก็ปรารถนาเอา อยากเป็นอรหันต์ ปรารถนาเอาพระวัตน ในการทำบุญครั้งนี้ บุญหลายอานิสงส์หลาย อำเบิ่งเหตุการณ์ฟ้าโลกอ่ะ โอ้ย ดินก็พ่อดินน้ำก็พ่อน้ำไฟก็พ่อไฟ อากาศก็พ่ออากาศ ทำลายอยู่บนเศร้า ใกล้พื้นโลกฮ้อน อัน น้ำแข็งตัวโลกนี่ก็ละลาย ปี73นี่ท่วมยี่เลียนน่ะหนีจากกรุงเทพเด้อขันน้ำก็ท่วมข้อ30 ตุลา 73
สำเร็จจงสำเร็จผลโดยเร็ววันโดยฉับพลัน ขอให้สมใจปรารถนาทุกประการ
ขออนุญาตเพื่อความเรียบร้อย
หลวงปู่ศิลามาแล้ว หัวใจสาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหาร จะบราธนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวินัยวัชรเมธี วัดอาวุธสิกตา
ชื่นใจวันนี้ทองคำทั้งหมด
ป้องแผ่นดินขวา ทอ
สำหรับลูกเพจนะครับที่ติดตามมา
ง ตั้งนะโม
กับเราตรงนี้นะครับขอช่วยกันกดไลค์
น้อมจิตอธิษฐา
กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะครับว่าวันนี้
น พระหู
กิจกรรมสำคัญอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ
รมานหลวงปู่ศิลาโปรดช่วยคุ้ม
ธรรมอุทยานครับ
ครอ
มีการ
งองค์พระหูรมานหลวงปู่ศิลาได้โปรดเมตตาปกปัก
เขาเรียกว่า ยกฐานะเป็นวัดแล้วนะครับ นั่นคือวัดสวนธรรมปิติครับ นะนี่หลวงปู่ศิลาครับ
รักษา
ขณะเดียวกันนะครับ
คุ้มครองลูกหลานชาวไทยทั่วลา
เมื่อมีการยก ฐานะและทำการเฉลิมฉลองในวันนี้แล้วเรายังมีการ
แนวหน้า ทหารไทย
ตั้งเสาเอกและเสาโทพระมหาเจดีย์พุทธ
ศัตรูหน้าไหน ก็ให้
อาจจะคิดว่าวันนี้เนี่ยเมื่อบรรจุทองคำเป็นกิโลกิโลลงไปแล้วเนี่ยก็จะวิศวกรก็จะเท
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลโทบุญสิมภาการนะครับแม่ทัพภาคที่2ได้ผูก ผ้าไทยสีทอง ได้ร่วมในมณฑลพิธีครับ จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยท่านคุณนายจตุพรสุทธิสารครับ
พลโท บุญศิลป์ภาคกลางครับ ท่านสนั่นนะครับ ตัวแทนจาก สำนักพุทธแห่งชาตินะครับ อยู่ตรงนี้ด้วย นะฮะ
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีผูกผ้าทอง
การนำผ้าสีทองไปผูกไว้กับเสาเอกนะครับ
ผ้ามงคล
ท่านนายพลทั้งสอง แต่ท่าน
หลังจากยกเสร็จแล้วจะให้ญาติโยมเนี่ยนำทรัพย์ ไปฝากไว้ที่หลุมเสาเอกเสาโท
และก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพอีกครั้ง
เป็นบ้าน
อันประกอบไปด้วยท่านดร.ปณิตาชินวัตร ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเสาเอกถวายเงินจำนวน 1,500,000 บาท
ขึ้นแล้วนะครับ
มโหรียุติเสียงสักเล็กน้อย นิมนต์คณะสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญชัยมงคลคาถาขอรับ